ซ้ายสุดละมันไม่ได้เริ่มต้นที่ศูนย์เหมือนเดิมนะครับ จะเริ่มต้นที่ สามร้อยครับ เพราะว่าเราใช้ค่า knob เริ่มต้นที่ สามร้อย หลังนั้นปรับไปขวาสุด ขวาสุด เนี่ยสุดแล้วก็คือ หนึ่งพัน สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูการใช้งานตัวต้านทานปรับค่าได้ หรือที่เรียกว่า knob นะครับ knob ที่แปลว่าลูกบิด นะครับ จะอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับของบอร์ด ป๊อป สามสิบสอง นะครับ คำสั่งที่ใช้ในการอ่านค่า knob นะครับ ก็จะมีอยู่สามรูปแบบนะครับ ชื่อคำสั่งก็คือชื่อเดียวกัน knob ตัวเล็กนะครับ ก็คือ knob นะครับ ตัวอย่างแรกก็คืออการใช้คำสั่ง knob เนี่ย ถ้าเกิดอ่านค่าตรงๆนะครับ จะ ได้ค่าในช่วง ศูนย์ จนถึง สี่พัน นะครับ การคืนค่านะครับจาก knob ศูนย์ ถึง สี่พัน อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ รูปแบบที่สองก็คือ อ่านโดยกำหนดตัวพารามิเตอร์นะครับกำหนดพารามิเตอร์ x นะครับ ถ้าในลักษณะนี้เนี่ยจะเป็นการคืนค่าตั้งแต่ ศูนย์ จนถึงค่า x ที่เรากำหนด ยกตัวอย่างเช่นเรา พิมพ์คำสั่ง knob แล้วตัวเลขภายในเป็น หนึ่งร้อย อย่างเงี้ย นั่นก็หมายความว่าการคืนค่าของฟังก์ชัน knob เนี่ย จะ ให้ผลลัพธ์คือตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย เป็นต้นนะครับ ถัดมาในรูปแบบที่สาม นะครับ การใช้งาน knob แบบมีพารามิเตอร์สองตัวนะครับกำหนด สอง ตัว นั่นคือ กำหนดพารามิเตอร์ x และ y นั่นหมายความว่าค่า knob เนี่ยจะให้ค่า คืนค่าออกมา ในช่วงตำแหน่งอ้างอิงนะครับ จาก x ถึง y นะครับ ก็คือปรับสุดทางซ้าย จะให้ค่า x และปรับสุดไปทางขวาให้ค่า y นะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับ ลองใช้ กับโปรแกรม Arduino นะครับ ว่าใช้งานยังไง อ่าที่โปรแกรม Arduino นะครับ เปิดขึ้นมานะบรรทัดแรกเราก็ทำการผนวก library pop สามสอง ดอท h เข้ามาตามปกตินะครับ include pop สามสอง ดอท h นะครับ จากนั้น เนื่องจากว่าตัวหน้าจอนะครับ อาจจะปรับฟอนต์ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนิดนึง ใช้คำสั่ง กำหนดค่าของ text size นะครับที่ตัว โอ แอล อี ดี นะ text size เป็นขนาด สอง เอ็กซ์ นะฮะฟอนต์ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ จากนั้นเราจะลองทดสอบนะครับ อ่านค่า knob ตรงๆนะฮะแล้วไปโชว์ที่หน้าจอตัว โอ แอล อี ดี นะฮะหน้าจอกราฟิกของเรานะ ถ้าเราอ่านตรงๆเนี่ยก็อาจจะใช้คำสั่ง นะครับ knob ยิงค่าออกมาเลยก็ได้นะครับ ก็เป็น oled dot text แล้วก็แสดงที่บรรทัดแรกสุดนะฮะชิดซ้าย ในส่วนของ knob นะครับ เราอาจจะโชว์ค่าเป็นตำแหน่งของ เปอร์เซ็นต์ d นะครับ แล้วก็เอาค่าของ knob อ่านจากฟังก์ชัน kn นะฮะ ob ออกไปตรงๆเลยนะครับ ประมาณนี้ จากนั้นก็สั่งแสดงผลนะฮะ โอ แอล อี ดี ดอท show ตามปกติ คราวนี้เวลาที่เราอ่านค่าเนี่ยมีข้อสังเกตนิดนึงนะครับว่า ควรจะเว้นนะฮะเว้น space หรือว่าที่ว่างหลังจากตำแหน่งเปอร์เซ็นต์ d ก็คือค่าของ knob เนี่ยนะครับไว้สัก สามถึงสี่ ช่องนะฮะในนี้เว้นไว้สามตำแหน่ง เพราะว่าค่า knob เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ยได้นะครับ ตอนที่ช่วงของค่าเปลี่ยนแปลงจากค่ามากไปค่าน้อยเนี่ยแบบเร็วๆเฉียบพลันอย่างเงี้ยบางทีไอตัวตัวตัวเลขหลักหลังๆไม่ถูกเคลียร์อย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเราใส่ช่องว่างสักนิดนึงเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการ auto clear นะครับ ก็จะทำให้การแสดงผลเนี่ยถูกต้องนะครับ เราจะสังเกตค่าได้ได้ได้ถูกต้องนะครับเขียนโปรแกรมเสร็จนะครับทำการอัปโหลดไปที่ตัวบอร์ดนะครับ แล้วก็ดูผลลัพธ์การทำงานว่า knob อ่านค่าได้ในช่วง ศูนย์ถึง สี่พัน หรือไม่นะครับอพอเราอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ สังเกตว่าค่า knob นะครับ ก็จะแสดงแสดงผลที่หน้าจอนะครับ ในลักษณะนี้เราลองทดสอบปรับไปซ้ายสุดนะครับซ้ายสุดหมุน knob เนี่ยไปซ้ายสุดนะครับจะอ่านค่าได้ศูนย์นะครับพอปรับไปทางด้านขวาสุดนะครับอลองทดสอบดูก็จะเป็น สี่พัน นะฮะเนี่ยปรับไปซ้ายสุดละหมุนไปลักษณะของตามเข็มนาฬิกานะครับ คราวนี้ถัดมานะครับ เราบอกว่าอาจจะทำการทดสอบนะครับทำการทดสอบ เอาค่า knob เนี่ยไปควบคุมนะพอเราปรับ knob เนี่ยไปควบคุมความถี่เสียงที่เกิดขึ้นนะครับ ที่ลำโพงเปียโซนะครับ ก็อาจจะประกาศตัวแปรสักตัวหนึ่งนะเป็น int ตัวแปร k มีค่าเท่ากับค่าของ knob ที่อ่านได้นะครับ ในที่นี้จะตัดค่าของ knob ตรงนี้ออกไปนะครับ แล้วก็แทนด้วยตัวแปร k ที่อ่านได้จาก knob นะบรรทัดบนก่อนหน้านี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นเราจะ นำค่าของตัวแปร k ไปกำหนดความถี่เสียงที่เกิดขึ้นนะครับ ด้วยคำสั่ง sound นะในฟังก์ชัน sound เนี่ยต้องกำหนด สอง อย่าง หนึ่ง ก็คือความถี่ สอง ช่วงเวลานาน อของเสียงนะครับ ความถี่เสียงจะเป็นค่าค่าตัวแปร k นะจาก knob ครับ แล้วก็ ในส่วน ของเวลาเป็นสัก หนึ่งร้อย นะครับ ประมาณนี้นะครับ เขียนโปรแกรมเสร็จเราลองอัปโหลดลงไปนะครับ ตอนนี้ก็จะมี นิดหนึ่งตรงที่ว่าความถี่เสียงเนี่ยมันลำโพงจะตอบสนองได้ดีในช่วง สามร้อย ถึง สามพัน เฮิรตซ์นะครับ ถ้าเกิดว่าเลย สามพัน เฮิรตซ์เนี่ยความถี่เสียงอาจจะเพี้ยนไปไม่แม่นยำนะครับ แต่ก็ยังเห็นแนวโน้มผลลัพธ์อยู่นะ พอความถี่ต่ำๆมาสังเกตเสียงมันจะทุ้ม นะโทนเสียงมันจะทุ้มลงเรื่อยๆนะครับ อ่า นะ พอเป็นศูนย์ปั๊บเนี่ยมันแทบไม่ตอบสนองเลยมันมีแค่เสียงตึกตึกตึกนะ ยิ่งความถี่สูงความอ่ายิ่งค่าความถี่เสียงสูงมันเสียงมันจะแหลมนะครับเนี่ยก็ปรับไป อ่าประมาณนี้นะครับ อันนี้คือให้เห็นแนวโน้ม ว่าตัว knob เนี่ยนำมาประยุกต์ใช้ในการควบคุมความถี่เสียงนะครับ ที่ลำโพงเปโซก็ทำได้ในลักษณะนี้ อ่ะโอเคนะครับ คราวนี้ถัดมาฟังก์ชัน knob x เราลองทดสอบนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเพิ่มไปให้ปรับค่าได้ในช่วง ศูนย์ ถึง หนึ่งพัน สมมุตินะฮะ ถ้า ศูนย์ ถึง หนึ่งพัน เนี่ย ให้ฟังก์ชัน knob สามารถ ทำงานได้ใน range นี้ เราก็จะใช้คำสั่ง knob แล้วก็กำหนดค่า x ไปอย่างที่ตามตัวอย่างนะครับ ก็คือ หนึ่งพัน เพราะนั้นผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย อัปโหลดนะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือค่า k ที่ ได้รับมาเนี่ยจะอยู่ในช่วง ศูนย์ ถึง หนึ่งพัน อ่าโอเค อัปโหลดเสร็จเรียบร้อย ลองทดสอบนะ ปรับไปทางขวาสุด อ่า ก็จะได้ หนึ่งพัน ปรับมาซ้ายสุดได้ศูนย์นะฮะ คราวนี้ถัดไปนะครับ ทดสอบอ่า knob xy นะฮะ knob xy knob xy ก็คือ อ่าการปรับค่า knob เนี่ย ซ้ายสุดได้ค่า x ขวาสุด ได้ถึงค่า y นะครับเราบอกว่าอยากให้เริ่มต้น เริ่มต้นที่ สามร้อย นะฮะ แล้วก็ปรับไปสุดทางด้านขวาคือ อ่า หนึ่งพัน สมมุตินะ อ่า ให้ปรับ ซ้ายสุดในเริ่มต้นไม่ใช่ศูนย์ละ จะเป็น สามร้อย ขวาสุดนะ จะเป็น หนึ่งพัน โทษทีนะ เพิ่มศูนย์อีกหนึ่งตัว เขียนโปรแกรมเสร็จ อัปโหลดครับ อ่าสังเกตนะครับ นี่คือปรับซ้ายสุดละ มันไม่ได้เริ่มต้นที่ศูนย์เหมือนเดิมนะครับ จะเริ่มต้นที่สามร้อยครับ เพราะว่าเราใช้ค่า knob เริ่มต้นที่สามร้อยหลังนั้นปรับไปขวาสุด ขวาสุด เนี่ยสุดแล้วก็คือ หนึ่งพัน นะครับ อ่าตามลักษณะของคำสั่ง นะครับ ส่วนความถี่เสียงก็เกิดขึ้นตามค่าตัวเลขความถี่ที่แสดงที่หน้าจอนะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับตัวอย่างในการใช้ knob ก็ มีเพียงเบื้องต้นเท่านี้นะครับ ก็ติดตาม ดูรายละเอียดของหัวข้ออื่นๆนะในคลิปถัดๆไปนะครับ